เรื่องที่จะเอาขยะอุตสาหกรรมหรือว่าสารเคมีที่ทิ้งลงมาเนี่ยทางปูนซีเมนต์เขา happy ดีอยู่หรือเปล่า
ก็คงจะ happy นะครับ เพราะว่าในเวลานี้เนี่ยปูนซีเมนต์เนี่ยความต้องการเขาเนี่ยต้องการในด้านของเชื้อเพลิงนะครับ อย่าว่าแต่ว่าเป็นสารเคมีเลยนะครับ เขากำลังทดลองที่จะเอาเชื้อเพลิงตัวอื่นเนี่ยเข้ามาเผาด้วย อันนี้รวมถึงยางรถยนต์ด้วยนะครับ ขณะนี้เขากำลังทดลองอยู่ ในสากลเขาก็ใช้กัน แล้ว
หมายความว่าไอสารเคมีที่เป็นขยะอุตสาหกรรมเนี่ยตัวมันเองเป็นเชื้อเพลิง
ครับ
คงไม่ใช่ตัวของสารเคมีนั้นเป็นเชื้อเพลิงนะคะ คือสารเคมีตัวนั้นเนี่ยถ้าจะเอาไปกำจัดนะคะ ก็จะต้องไปสร้างเตาเผาเช่นกัน
อืม
นะคะ เตาเผาที่มีระบบของการควบคุมมลพิษ
อืม
ที่นี่อาจารย์คงทราบว่าเตาเผาที่มี คุณสมบัติในการควบคุมเนี่ยราคาแพงมากนะคะ แล้วก็ไอ้ระบบของการ กำจัดพิษก่อนที่จะปล่อยออกไปเนี่ย เป็นราคาถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเตาเผา เพราะฉะนั้นถ้าต้องการที่จะ กำจัดไอสารเคมีที่ บางส่วนเนี่ยที่มันยังไม่มีระบบกำจัด ก็คือเอาไปเบรนคือผสมส่วนนี้แต่ไม่มาก
อืม
นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือไม่ทำให้เปิดปัญหา
อย่างนี้แสดงว่าฝากเผาใช่ไหม
ถูกค่ะทีนี้
เอาเอาขยะกากขยะอุตสาหกรรมนี่มาฝากเผา
ใช่ค่ะสำหรับเจนโก้เนี่ยเป็นกรณีของการ
อ๋อ
คือเนื่องจากว่าเขายังไม่มีเตาเผานะคะการกองไว้นี่ก็เป็นอันตราย
อืม
แต่การเบลนนั้นที่ฉันถึงได้เรียนอาจารย์ว่าต้องควบคุม เพราะว่าเราเกรงว่าจะออกไปที่ ทางอากาศนะคะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของยางรถยนต์เนี่ย ได้ทราบว่าผลเนี่ยเอาไปใส่เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยกลับทำให้คุณภาพเนี่ยเป็นส่วนผสมของปูนเนี่ยดี ส่วนที่เรื่องที่ว่าเมื่อเอามาฝากเผาเนี่ยนี่อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ว่าเราซื้อบาทหนึ่งถ้าเจนโก้ฝากเผานะคะเบลนแล้วเนี่ยตรงนั้นลดต้นทุนเนี่ยก็เอามาเสริมส่วนนี้
หมายว่าเจนโก้อาจจะต้องช่วยจ่ายส่วนหนึ่ง
น่าจะเป็นไปได้ไหม อาจจะต้องช่วยซึ่งซึ่งอันนี้ท่านท่าน
เพราะว่าเจนโก้ได้ฝากเผาด้วย
ค่ะแต่แต่ก็อย่างที่เรียนไว้ก็คือต้องควบคุมเขามีมาตรฐานอยู่ว่าสารตัวนี้เมื่อผสมแล้วภายใน คุณภาพของน้ำมันที่จะเป็นเชื้อเพลิงได้ต้องไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่
มันเป็นลักษณะของการจัดจัดการสิ่งแวดล้อมสมัยใหม่ ที่เราเรียกกันว่า win-win มีแต่ได้กับได้นะครับ ได้ก็คือว่าได้ในการทำลายนะฮะของเหลือใช้ที่มันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันก็ได้เชื้อเพลิงเสริมขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เนี่ยบ้านเราอาจจะยังใหม่นะครับ แต่ตอนนี้มันก็เป็นนิมิตที่ดีว่าโรงปูนโรงปูนหลายโรงเนี่ยนะฮะเข้าใจ แล้วก็เริ่มยอมรับนะฮะอย่างน้อยเวลานี้มีสองโรงใหญ่ๆที่ยอมรับแล้วนะครับที่เข้าไปเผาครับ
ครับ และเจนโก้จะยินดีช่วยจ่ายเงินส่วนหนึ่งซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงมาเผาให้ตัวเองด้วยป่ะครับ ซื้อซื้อน้ำมันน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ
ก็ ก็ทุกวันนี้ในโครงการทดลองของเราเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือจากเจนโก้นะฮะบาทหนึ่งเนี่ยที่ไปซื้อครับรัฐบาลยังไม่มีตังค์ฮะคือเรากำลังมองกันเรื่องโครงการใหญ่
อ๋อบาทหนึ่งจะเจนโก้ครับ
ที่เราจะต้องพึ่งพาทั้งท่านรองเมตตาเนี่ยนะครับที่ว่าจะสร้าง
ถ้าบาทหนึ่งจากเจนโก้บาทหนึ่งจากโรงปูนจากบาทหนึ่งจากกองทุนมันเป็นสามบาทเนี่ยน้ำมันเครื่องไม่ออกไปไหนเลยวิ่งก็วิ่งมาสามบาทเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
ยิ่งดีใหญ่ยิ่งดีครับ